ตื่นแล้วป้าลุง ตื่นแล้วจังสิหายบ่ หายบ่เนาะ มีบิดขี้เกียจนำ โอ้ยแมงไหม้กัดเลย ใช้ ใช้ทนทนไปหาหน่อไม้แล้วลูก พอทนหาหน่อไม้แล้ว ตื่นมาเห็นแม่แล้วก็ กิ่งมาเลย โดย คนรอ แลนไปเปิดประตู โอ้ยสิตกเทียงละบาทนี่
ฮัลโหลบต
เราชิมาปลาแล้วเอ้าเราชิมาปลาอะไรนะแม่
ห้วยห้วย
ตามไม่ตายเด้อ
ห้วยเนยโคตรไรเราบ่ไปปลาดอก
ไปนะแม่เฮ้ยเราจะมาปลาแล้วนะ
มันสิลงหัว แล้วมาขาย
อันใด อันใดก็อยากจะมันซ่าหรือโดดแลดเลย
อ่ะสิตกเทียงละผู้อันนัชชาก็ได้
แล้วเคยสิไปใช้มาห้อง
อืม
โอ้กระปา
เราบ่ไปเพราะเราบ่เผาไปนั่นดอก
ปาใหม่เลยว่ะ
เขาปาดได้เรื่อยเจ้าเดิม
โอ้ไปลูกไปให้เลือกเอาเอา
ได้รับมาขายให้แล้ว
อืม
อืม
เอง
ไว้แล้วก็ใจดีอยู่แล้ว
เอาหยังบาทนี่
อ้าวก็ดี
ยังก่อนนี่ต้นหอม
ต้นหอม
โอ้ยใครแน่อยู่ทางบ่เปื้อนเนาะ
อืมแดด แต่ว่าคุ้มยังคือเก่า
เออคุมมันบ่ว่าเลย
หวานบ่
จะนั่งให้ในประผาที่
เดือด อย่างนั่ง
อาวาน
โอ้ลูกชายที่มีประโยชน์เลยเพราะมันไก่ก็มีได้เลย
เอาคำไก่ จะเอาอย่าง
เอากัน มาหาเอาหยัง
เอาใกล้บ่
น่ะ
มาหาก็ได้พี่น้อง
<laughs> เอาหยังตัวเอาหยัง นั่นบ่
นี่
เอาก็น้ำมันยังน่ะ
อันนี้บ่ เอาหยังลูกเอาหยัง
เอาหยัง
เชื่อนี่
เดือดขาเลิศ
กลับไปทั่วใช่เพิ่นคือดีใจ
ไปครับใจ
คือจริงอ่านกันอะไร
ตัวไหน
หยาเอาหยังหยาน่ะ
ตักเสียวนะ
เอาหยัง
มีถั่วดำนั่นด้วย
ดิกน้อยชื่อข้าวปลาที่กินแน่
เอายังว่าดี กินบานดิ
เออชื่อว่าไหนนะชาเนยกิน
อันนี้ เอาเข้าไป
ใช่แหละ
อันถั่วดำก็มี
นี่ เอาอันนี้
อือเอาหวานแล้วบัดนี้
ถั่วดำบ่
มันเนยเอาถั่วดำบ่
เออถั่วดำเรืออันเดียว
โอ้มักต่างกันเนาะ
ข้าวปลาเจ้าเก่ามาทางพี่มา
สิบพัน
เขาปาดเจ้า
อะไร
เอาขวานนั่นเหรอ
ข้าวมันไก่ได้หลายเด้อมื้อนี้หนึ่งสองสามกล่อง เอามาเถอะจักกล่องหากล่องบ่คันฮอด
หกกล่อง
เอาหวาน
นี่ข้าวปาด
ไปไปกินข้าวกันได้
ปลาปลาเป็นกุ้ง
เอาหน่อยเอาหยัง
เอา
<laughs> อย่านั่งเบื่อ
เอา อืมอย่านั่งกุ้ง
น่ากินข้าวแล้ว
ไปได้ลูก
เออ นี่ดูก่อน
เออ
อืมอืมอืมค่ะ เอาหยังลูกเอาหยัง
อืม
จับน้ำ
กันวานกับวานมันกันเบิดนี่กันลูกแขกก็ลูกนะ
เอาถ้วยมาตักเอาลูกใส่ใส่ถ้วยพัดถ้วยนั่น มันแสบในหวานจังนะกินเมื่อวานเนี่ยเขากิน
อืม
เอาหวานจับ
เอาได้แต่กระปาดนะ
อืมก็ละแบบ
เอามาให้ลูก
อย่าด่างจับกัน
อย่านั่งนะ
อืม
โอเค
อย่านั่งสาม
อ่าสามพัน
อืม
ไปบวกมือ
เอาเนาะ มันหนิ่มอยู่เลย
เอามือลิงยังบ่แม่นขับพูดร้อย
กูมีน้ำเต้าหู้บ่เนาะ
จะหูหมดแล้วบ่วะ
ยังว่าแล้วบ่แม่นขับพูดเลย
เด่นบ่โอ้บ่แม่น
หมดแล้ว
เอาแล้วบ่วงนะ
หมดแล้วเอ้ยเอ้ย เอามาอยู่
เอาปลาดุกค่ะเด้
เอาปลาดุกนะ
บ่ได้บ่
บ่ได้เอ้ยเพราะว่า
อืม
อันนะมันมาอยู่
อืม
แต่มาสวยเฮาผัด
อืม
มาแล้วว่ามาอยู่
บ่ได้ถาเนาะ
เฮามันถามบ่ได้มันสวยมัน
จักจักโมง
บ่ได้
เออแม่น
เริ่มออกแต่ตลาดนี่
เฮาออกนะ
อ่ะ
หาโมงหาโมง สิบเช้านี่แหละ
เริ่มเห็นหุ่งแล้วก็ออกแหละ
อืม
โดยแม่
อืม
มากับเพื่อเฮาซื้อน้ำเหมือกน้ำมันก็ออกมาเลย มาอยู่แล้ววะตัวสิทาได้บ่
ดำ
เฮาก็ถาไปสักพักฮอดเวลาออกออกก็
อืม ออกเลยเนาะ
เออออกเขาก็ว่าถาเป็นมือใหม่
ตัวดำมือจะเอาละ เอาตัวแดงตอนนี้
ฮะ อืมฮะ
เท่าใดของเฮาเบิดซาวสาม
ข้าวสาม
แกได้บนนัดชา
เอามาใส่ให้
อย่านั่งอย่านั่ง
ไป
ฮะ
บ่คิด
อย่านางบ่คิด
อืม
อ่าขอบใจขอบใจฮะ
อันเดียว
เบิดซาวพันแต่ละยานางบ่เราบ่ได้คิด
บ่น้ำทำนอกบ่นี่
ลงหลายบ่มื้อนี้
ก็ว่า
เธอกระตุกนี่เหรอ
ได้ไปไป
ละ เออ บางแน่เนาะแสดงว่า
ตก
โดยกะบาง
เออ
อืม
แน่
ไม่ถึงเรื่อง
บ่นัดชา
เรื่องไม่งั้นต้องหวานบาทสองสาวนี่หวานถั่วดำ
โอ้แต่แซ่บได้อยากซิมอยู่เด้นะแต่แซ่บแท้นะ
เออเลยไปได้กินหวานถั่วดำแต่เฮิงแหละมาชดน้ำในบาทหนึ่ง
ไป
อาหารเฮามีป่นแมงแคงนำพี่น้องมื้อนี้
เอาติ๊บขาวมาอีกในตัวติดหนึ่งชุบ
ป่นแมงแคงได้ซุป
กินไหม
เนยเอาติ๊บขาวไปในติ๊บหนึ่งเลยเอาบ่วงเลยป้าตัวมองเหยียบ
ดอกไม้ เอาติ๊บข้าวมาเด้อเนย
เอาไป
มามามา
เหยียบเขาบ้างนะโอ้ก็เมื่อมาลูกเมื่อสิเจ็บ
ข้าวนำกัน แนะนำกับตู้เย็นก่อน
เฮ้ โอ้ลง ลงน้ำก่อน น้องนัชชาปรุงติ๊บขาวน้องเนยเอาน้ำมาให้เฒ่ากินแน่เฒ่าหิวน้ำนี่เลย
กินโลดกินตัวได้ก็กิน กินหวานก็กินกินข้าวก็
เลย
ขอผ่านได้จ้ะป่าลุง
กิน
ถ้าจะกินข้าว
เฒ่าน้ำโล
ถ้าจะกินไปบางเห็นยัง
พี่มาเลย
เนี่ยมา
แม่น
ให้แม่น้ามันถือแล้วมาทางพี่
ลมผิดนะ
สวัสดีป่าลุง
เอาไป นั่งกลางรถเด็กน้อยมันถอยที่นั่งคอก
ไม่ได้แซ่เถอะว่า
ไปจ้ะนะ
ยังมาทีละชาติ
สบายดีพี่น้องกินข้าว
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีสองเถื่อ
ตลาดมากจนสิตกเที่ยงตายเลย เด้
เรียนได้
คนยังแข็ง
มันชอบคุณแมงแคง แต่กระเทียม
ของบโดดลงโดดนี่
อันนี้ก็แซ่บอยู่ได้นี่ก่ะ
ตลาดก็ใจดีเพิ่นว่า
นี่พี่น้อง
ทั้งรถทั้งแถม
เชิญยังบอก
อืมเคยมา <laughs> ผลิตกระปาดบ่ฮะ
ให้เราขวาด้วย
จบไปเลยเสียไปเลยนะนะมันดึงออกไปเลยนะ
เอาไหมให้เราขวาด้วย
อืม
ไม่ใช่มุนไว้แล้วครับป่านะ
เจ้าครัวกับบ่ใส่ได้เลยบ่วงพ่อเลย มันก็จะอัดมันบ่ได้ดีได้นี่ ทูบเนี่ย มันออก มันหมอนเนาะนะคะ
ปนไหนไปเนี่ย
อืมพูดกี่เลย
ปนไม้เออ ปนลิ้นไม้
ดินไหม
เป็นมันแข็งไง
นี่นะปนไม้
เรียบอยู่มันแข็ง
เลยแล้ว
พอกินอยู่
บ่กินก็ได้นะใช่
มา
ขาวน้องกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆค่ะ ขาวชัวอยู่
คุณค่ะคุณ
ข่าวเพิ่นบ่ได้แถมแต่ว่าอัน
มันหลุดหาย
แถมคือเก่าได้แถมยานางเนาะ
บริแถมครับแถม
แค่เป็นนางบ่สามพันบ่
ยานางบ่คือ อ่ะให้น้องเก็บ น้องเก็บถุงขนมให้น้องไว้ละขนม
จะพูดคำคนดู มันถือเอ้า
คุณเลย
เดี๋ยว ไปเด้อ
เป็นยังไง
คนผู้ เออ
มันหนักนะเหรอมันปากมันก้อนเขาบ่
อืมไปค่ะ
เดี๋ยวหยังยังบ้า
มันได้แบบประกันทุกอย่างได้
โบมหนูเหตุขาดปุดไปแล้ว
ว่าขัดพูดเพิ่มนะ
อืม
พูดไม่ซี่ใช่ยังไงวะ ซี่ใช่ อ้าวขี้ยังน้อยนะคุณ
อืม
น่าเหี่ยวแล้วมันพังบนน้ำมือมันคือยางน่ะเอาก็เด้อค่ะขนมน่ะตรงขนมก็เห็ดออกได้แล้วค่ะ
เจมายังชื่อตลาดขั้นนี้อยู่บ่เนาะ ก็ไปแบงแล้ว
คือเก่า
เอาประจำ
อืมหวานมากมัน หวานไปน้ำกินเขาไปน้ำว่ะผู้เฒ่าแล้ว
ไรยากที่เป็ดฮะน่ะคือสบายเนี่ย
บาย
ข้าวเชื่อ
หน้าประจานหมู
มูเนี่ยคอกคง
เอาอุ้ย หมูมันมัน เอาอุ้ยประหยัดมันเห็ดยังมันอยู่ในคอก
คอกคอกแบบต่ำๆใช่
มันบอกออกได้หรอก
มันกระโดดบ่ได้นะแม่คะเนาะ
เอากับข้าวกับเล็กไป
ขอกเด็กกะขอกเล็กกับขอกใหม่
อืม
มัน
หมูน้อยที่ของใหม่กะ
มันคือ
หมูน้อยบอก
เอ้ยลืม
อยู่ที่หวาน
อืมรส เอาลูกอ่ะ ลูกจ้ะ
อืมถุงสองตีนขุนยัน สีปนมจ้ะ กดจันกัน
มันมีไปเก็บหายกันเหยียบแล้วแบบ
หืม
โอ้โห
ของกินคือ
โอ้หยิบขนมแบนหมดแล้วขนม
มันขนมก็ซื้อออกเองพวก จันพวกแค่พวกอันนี้อ้าวซื้อ อ่ะมันเห็นเนาะ
อืม
อืม อืมบ่เลย
ของแถมบ่
อืมของแรง
ของซื้อเลยของแถมพญานาง
นี่ไปยังอ่ะ โอ้เนี่ย อะไร ทำกินอะไรไม่รู้ มันทำกินจากไหนขนมมันนี่บอจับกันยังยังยัง มื่อนี้เด็กๆมากินหวานมา
ไม่เจอหนากันอีกแล้ว
อืม
จะใช้กับบรอดกันนะมาวิกกัน
นี่บ่มุม
อืม เกิดอยู่กรุงเทพเป็นน้องชา อยู่กรุงเทพเนาะ น้องในหัวคน
เนยดิ
โคราช เกิดอยู่กรุงเทพเลยนี่ค่ะ
เกิดกรุงเทพฯซองไอ้คนเกิดอยู่พังค่ายซองไอ้สองคน
ต่างประเทศไปเลย
อืม เออแบบแดงๆแม่อุ่มมาก
อืม
ขอไอบิวหายไม่น่าอีเนยวะ
อืมข้อเป็นยังคือเป็นตุ่มนะจ๊ะ
คอคือแดง
ผูกยาวอยู่เป็ดนะ
ไปตรงนี้ นี่
อืม
ลายหมอ
มันจะบ่หอดย่างเจียวเขาอะไรเบิ่งคักอะ
อืมปล่อยให้ไปไปหาเนาะ อืม
อ๋อ
ผัก
ฮาฮาไปนะ
เพื่อมือ
ควรง่วงกินเขาวนะเบิดเข่งให้
เอาค่ะ
เอาข้างหน้า
เขาเขาจะเอาได้
มันหิวเว้ย
เบิด
มาแล้ว
เบิดเบิดเข่งให้ให้บักงามนะ
เจ้าค่ะ
อย่าเกี่ยวออก
เจ้าเขา
อย่าตัดออก
ฮะ
พระเจ้าบ่ได้ งัวบ่ได้กินเขาเกี่ยว
มันงามโพดจะเกี่ยวออก
เขาเกี่ยวใบมันออก
โลก
ไอ้งัวกิน
งัวนี่ใครจะมากิน
คอยยังว่าตาใจยังว่างัวกิน
อืม
พระเจ้าตัดออกให้งัวกินมันงามอย่ามันพามันลุก
อืม
มันเพียงกันจุดอยู่อะ
อืมเพียงกันเลยเปล่ามันนะค่ะ
หมดเพียง
มองมองมันสูงมองมันต่ำเลย
อันนี้ก็ต่ำสูงต่ำ
อืม
เอาตัดใบมันออกกันหมากมันเลยซอยอยู่ได้หมากวะ
สูงต่ำสูง
อืม
เป็นอย่างน้อเฮ้ย เดี๋ยวยังคือลิ้นไปนะ
มื้อนี้หันหลังให้ปลาลุงเบิ่ง
อันวันหน่อยละ
นั่งขับรถเฉยบ่ นั่งมาที่ละจอกให้พุ่งไม่ใช่เพื่อน
เบิ่งเบิ่ง
ฮะ
มาถือกัน
จะออกเอือก
จอกถือปากแดง
ส่งมาใช่
ว่าพุ่งแล้วดึงอยู่พี่ มารุดมือกับพุ่งมาสิปากเลย หายแล้วบัด
สาวนี้
อืม
แล้วถ้าอยู่อยู่อยู่อะไรน้ำหาเนาะ
อยู่กันเนี่ย ก็นั่งอิงไปทีได้นี่ มันอิงมัน มันเห็นหัวจักขั้วมัน อิงเฉยบัดนี้
โอ้ย ก็บอกพาย เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
แต่ก่อนนี่ว่ายืนหยอกๆมันอิงเฉย
เขาหายเพิ่นเพิ่นหูจักเผื่อเครียดบ่เครียด นมให้กินกินยังบ่กินใส่หิวนมสิก็ได้
เบิดระเบิดในปากนะ โอ้หาย
หน่อยหน่อย ลองเอาทางดังด้วยเห็ดน้ำบ่ได้
ตอนนี้พี่น้อง
เห็ดคือบ่ได้
ยอมแล้ว
เอาลูก
ไปคือ
เอากันใหม่ไปน้องเลย ไว้ดิ
อีสังมาสีดึงเดือง โอ้โห โหบะ
จะเห็นยังไงก่อน